สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เมื่อนี้มีโอกาสมานำเสนอคูโบต้า 32 แรงครับผม ตัวนี้เป็น L3218DT ครับ จดทะเบียนปี 63 เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม สภาพพร้อมใส่ตัวรถสีสันเดิม เครื่องเกียร์ดีครับผม เครื่องเดิม เครื่องเดิมเดิมบอเขกบอไอยางหน้าหลังพร้อมรถ ตำนี้ มีแค่ข้านครับผม ข้านบ่งาม ข้านใบมีดบ่งามครับ มีสีถลอก นอกนั้นเจ้าๆครับผม เครื่องเกียร์ดี เครื่องเดิมๆครับผม รถบ่เคยตัดท่อนครับ เกียร์บ่เคยเปิดครับผม ช่วงล่างแห้งนะครับผม ยางหน้าประมาณ 70% ได้ครับ ยางหลังประมาณ 90% ถ่ายงามๆครับผม สิ้นหล่อสองฝั่งบ่เคยแกะ ฝาไฮโดรลิกบ่เคยเปิดครับผม เครื่องเกียร์แจ๋วไฮโดรลิกดี สีสันเดิม ตำนี้อย่างที่ก้าวไปก่อนหน้านี้แหละครับตำนี้มีแค่ชุดข้านใบมีดครับผม มีสีถลอกแหน่ บ่ค่อยงาม คันนี้เหล็กไหม้บ่หลายครับคันนี้632 ชั่วโมงครับผม632 ชั่วโมง เครื่องเกียร์แจ๋ว เครื่องแจ๋วๆเลยครับ เครื่องดีครับผมกำลังแรงมากก็ดีครับผมรอบบ่ตก พร้อมใส่มีตำหนิครับผมแตกเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เด้อครับผม ไฟถ่ายฝั่งซ้ายเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับผมมีแตกแน่ ประมาณนั้นครับคันนี้มีเฉพาะอุปกรณ์ดันหน้าเด้อครับผม ถ้าเสียเอาผานหลังก็โทรเข้ามาคุยกันโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้ครับผมคุยรายละเอียดกันได้เด้อคันนี้ขอลงขายแบบบ่มีผานหลังก่อนเพราะว่ารถมาอุปกรณ์มีแค่ดันหน้าครับผมรถปี63คลิปนี้ประมาณนี้อยู่ร้านมีหลายรุ่นอยู่เด้อครับผมกำลังอาบน้ำแต่งโตอยู่ครับผม40แรงตัวเก่าตัวใหม่40 SP 40 DT ครับผม50แรง45แรง36แรงครับผม มักคันใดรุ่นใดโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณทุกซับทุกการติดตามนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ถูกหวยเลยเบอร์เด้อมันนี่เลขออกครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆครับผมขอบพระคุณหลายๆจากใจพีซีแทรกเตอร์ครับ สวัสดีครับ